แล้วทุกคนคือจากที่ว่าผมเป็นโควิดไปแล้วผมกักตัวไปหลายวันนะครับผมแต่บอกเลย โอ้โห สตาร์ทเดียวติดอะทุกคนเลย เดี๋ยวมาดู feel กันหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับ
รอดูนะ เลี้ยวพลาดนิดนึงเว้ยรถแม่งจะออก ไปแล้วเว้ย
ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบิดเงียนๆทุกท่านด้วยครับผมก็ตอนนี้อยู่ผม Champion channel เช่นเคยทุกคนวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปขับน้องทับทิมกันนะครับผมผมกลับมาแล้วทุกคนคือจากที่ว่าผมเป็นโควิดไปแล้วผมกักตัวไปหลายวันนะครับผมแต่บอกเลยว่ายังไม่ได้ทำอะไรใหม่อีกเช่นเคยนะทุกคนยังไม่ได้มีเวลาไปทำไงทุกคนเดี๋ยวทุกคนคิดถึงก็เลยมาทำคลิปขับน้องทับทิมให้ดูว่าขับทรงเชงนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ยดูไฟหน้าผมนี่โคตรเท่นี่เอ้ยไฟยังมีอยู่ว่ะทุกคน นี่เวลาเขาขับเนี่ยเขาจะเปิดนี่นะทุกคนกับพริบแป๊บแป๊บแป๊บนะทุกคนนี่โคตรเท่ นี่ดูบางคนหลังคนนี่เฮียโคตรเอายังไงล่ะ <laughs> นี่เป็นแนวทางเลยนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากทำบางคนหลังแบบผมอ่ะ <laughs> นะทุกคนโอเคเราเดี๋ยวรีวิวคร่าวๆก่อนคือคันเนี้ยเป็นรถเชง500เมตรของผมเองนะครับผม นี่ ไงสเตอร์ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดนี่รถแรงไม่ต้องปิดสเตอร์ <laughs> หยอกหยอกหยอกไปทุกคนเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกัน ว่า feel มันยังจะเป็นยังไง มันจะถึงสัก140 GPS ไหมเนี่ย แต่ <laughs> ผมว่ามันอาจจะตัดก่อนเพราะว่าสเตอร์มันนี่สเตอร์มันแบบว่าเล็กจ๋าเลยนะสเตอร์มันใหญ่พูดพิษนะทุกคนเฮ้ยรอยใครพ่นสีวะเนี่ยรอยช่างแม็กพ่นสีแบบว่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสตาร์ทมันจะสตาร์ทติดไหม <laughs> โอ้โหปั๊มติ๊กยังดังแรงเหมือนเดิมนะทุกคน เป็นไง โอ้โห สตาร์ทเดียวติดอะทุกคน เดี๋ยวมาดู feel กันหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับ การขับรถเชงเนี่ย ผมก็ไม่ได้ขับนานนะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงถนนใหญ่กันแล้วทุกคนก็เดี๋ยวผมพาไปแซ่สักหน่อยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้ขับนานมากสำหรับวัยรุ่นทรงเชงนี่ผมอยากจัดทริปทรงเชงว่ะ ไปเลย โอ้ โคตรโหดอ่ะ โดดเส้นเกียร์สามมาบอกเลยอ่ะ เกียร์สามกับสี่ได้หมดอ่ะ โอ้ลมแม่งแรงจัดว่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้ขับนานนะแบบแม่งมันว่ะ เอาจริง แต่ถ้าจัดที่แบบว่ารถทรงเชงนะคือแบบมันไม่ค่อยปลอดภัยตอนที่ว่ารถแม่งมีแค่เบรกหนาอย่างเงี้ยนะทุกคน แต่รถต้องทำเป็นทรงใหม่นะ ทรงนี้แม่งทรงสนามของจริงเลยเนี่ย เหลือย่นแฮนด์แต่ผมจะย่นแฮนด์เข้ามาอีกจังหน่อยนะทุกคนเพื่อให้แบบว่า ลู่ล้มมาลู่ล้มมาทุกคน แต่ร้อยสิบอ่ะฝากเชียร์ร้อยสิบผมด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าผมพาไปดูร้อยสิบผมร้อยสิบผมจะเอาไปลงแบบ body wave อ่ะ body wave อ่ะ1,000 เมตร ร้อยสิบผมจะเอาไปลง body wave แคมเซ็กแท็กตุกพรมแดนอีกเช่นเคยนะทุกคนเดี๋ยวรอติดตามชมด้วยฝากเชียร์ด้วยวันที่8มั้ง8พฤษภานะครับผมงานจ่าเบิร์ดหรือเปล่า ฝากเชียร์ด้วยฝากเชียร์ด้วยบางคนบอกทำไมพี่ไม่เอาดีมไป คือดีมอ่ะเอาไปมันต้องมีเวลาไล่อ่ะทุกคนแล้วแบบคือร้อยสิบอ่ะเอาไปรุ่นเล่นๆเฉยๆทุกคนแต่ผมว่ามันต้องท่าแรงเหมือนเดิมแหละ คือแคมลูกพี่ผมอะเกียร์สี่ทำงานนี่บอกเลยว่าจรวดชัดๆนะครับผม <laughs> ส่วนดีมากคือช่วงเนี้ยผมไม่ค่อยมีเวลาไงแล้วแบบว่า ไหนจะเป็นเพิ่งเป็นโควิดหายด้วยแล้วก็ผมต้องไปขอนแก่นอีกไปทำเซวาผมไปทริปออกทริปก็พวกพี่แบกอีกนะครับผม แล้วแบบว่าเลยไม่มีเวลาไล่อะแล้วผมไม่มีตัวขับด้วย ก็เลยแบบว่าส่ง110ไปเลย เดี๋ยวส่งมาให้ลูกพี่จัดการให้นะครับเราก็ส่งช่างแม็กไปอยู่นั่นสักปีหนึ่ง <laughs> นี่เดี๋ยวผมหาทางซัดเลนก่อนน่าจะได้ซัดเลนเซนนี่กันแหละทุกคนแต่ว่ารถแม่งเยอะจัดเลยว่ะ ไม่รู้จะได้ซัดไหม อีกอะซัดสองซัดสามแม่งกันลอยหมดอะ <laughs> ถ้าแบบว่าเอารถไปดีนี่มีหงายทุกคนคือแบบรถเชงมันย่นเนื้อล่ะยังไงมันก็ลอยที่นี่มิ่ง แถวนี้แม่งความทรงจำนี่หว่าที่ว่ารถผมขว่ำ <laughs> แถวนี้ทุกคนที่แบบว่ารถผมล้มตอนนั้นอะ ที่แบบว่ามา test แบบว่า110อะ ลองจะเกียร์สองเกียร์ไหม ลองออกตัวเหรียญลองออกตัวเหรียญดู อีซูซุดีแม็ก <laughs> ผมว่าแม่งจะหงายเอาวะ <laughs> ไม่กล้าวะ <laughs> ไม่กล้าวะ กลัวหงายก็รถหงายแบง โอ้ เราก็ลอยดีเกิน แบบคือแบบเตะกันปุ๊บแบกลอยเตะกันปุ๊บแบกลอยอะไรเงี้ย <laughs> เนี่ยแม่งเสียวหงายว่ะ ถ้าไม่ใส่หมวกอะเพราะจะได้อยู่ทุกคนใส่หมวกผมไม่ค่อยกล้ามันแบบว่านี่ฟังเสียงรถไม่ค่อยออก แล้วมันรถแม่งจะหงายเอาดิ เนี่ย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ แต่ดีมคนนี้มันไม่รอดนะ ผมก็ไม่รู้เพื่อนผมมันเซ็ตท่าไหนนะ แต่ไม่ร่อนไม่ร่อนสงสัยใช่อันนี้หรือเปล่าอาร์มยนต์แทบนี่ เราใส่ก็ออนิวเลยปะล่ะ <laughs> เดี๋ยวหาเศษออกตัวก่อนสักหน่อย อยากออกตัวเหรียญอยู่ทุกคน คือบอกเลย32 33นี่แม่งแบบล่อแบบ ล่ออย่างเดียวอ่ะ มา เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย <laughs> เดี๋ยวดูเราต้องดูก่อนว่า น็อตทุกอย่างมันครบไหมมันแบบว่ามันฟิตไหม <laughs> เดี๋ยวออกตัวไปแบบ หงายท้องอีก ดูฝุ่นยังหนาเตอะอยู่เลยเนี่ย ยายแมงมุมยังเต็มเลยท่อสนิมไม่นั่นนี่ TSK ท้ายสนิมนะครับ ไปแล้วจ้า แม่งลอยลูกเกียร์เกียร์ทุกคน แต่มันสายว่ะลมแม่งพัดว่ะ เมื่อกี้แม่งท่าสะบัดอยู่นะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวรออีกรออีกรออีก คือผมก็บอกเลยทรงเชงนี่ผมก็ได้หมดอะ <laughs> ที่แรกผมว่าจะทำ110เป็น1,000 เมตรพอทำแข่งเสร็จแล้วปุ๊บเราค่อยมาทำเป็น1,000 เมตรนะครับ แต่ดีมอะ หรือดีมจะทำ1,000 เมตรดีวะทุกคน หรือเราจะเอาดีมทำ1,000 เมตรดี เดี๋ยวเราค่อยไปจอดรีวิวอีกว่าดีมผมนี่ทำอะไรบ้าง ผมออกเต็มคันเร่งนะดูดิรอดูเด้อ เลี้ยวพลาดนิดนึงเว้ยรถแม่งจะออก ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยมารอดูกัน รถจะตัดเลยเว้ย ไม่ตัดว่ะรถไม่หอยไปเลย รถมันอาจจะแบบ อันนี้หมดแล้วทุกคนช่ำหมดแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหมแบบควันรถผมก็ออกด้วยอะไรก็ออกด้วยแบบ คือแบบยังไม่ได้ทำใหม่เลยนะเว้ยคือตั้งแต่แขกมาแล้วก็เอามาถ่ายคลิปเลยให้ทุกคนดูแบบ มั่วสาดเซ ตอนนี้แกกแล้วทุกคนมันเริ่มรอดแล้ว พอรอดปุ๊บจะแกกเลย เพราะว่าเขาจะเทสได้แค่ประมาณสาม รอบบางอย่างมาเพราะว่า คือรถ500 เมตรอะมันจะแน่นกว่า1,000 เมตรนะทุกคนมันจะแน่นมากเลย แล้วแบบว่าเวลาเราเทสอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาจอดพักนะครับผมเห็นเวลาเขาแข่งกันไหมเขาต้องแบบมีอุณหภูมิคือเราไม่ได้ทำแบบดันโลไง แล้วทำดันโลอ่ะ มันจะใส่กี่รอบก็ได้นะครับผม อันนี้เราแบบว่าทำ ไอ้500 เมตรไงมันเป็นรถแข่งไงคือ53ผมจะทำแบบเป็นอันนี้หมดแล้ว มันคือทรงอย่างว่า มันแบบว่าไปทริปไม่ได้หรอกไปได้ไหมมันไปได้แต่มันไม่ปลอดภัยต่อตัวเรานะครับผมก็เลยแบบว่าเอาเป็นแบบทำสนามดีกว่าหรือว่าทำแค่1,000 เมตรดีกว่าอย่าง110ก็ทำ500 เมตรหรือ1,000 เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนทำไปเล่นกันครับ พวกพี่เฟรมพวกช่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับผมแต่มันก็ยังแรงอยู่นะแต่เมื่อกี้แม่งเกียร์ สี่ไปตันเลยอ๋อ ต้องรอทำใหม่รอทำใหม่แต่รอทำใหม่เดี๋ยวผมมาเทสดู อันนี้ก็เหลือแค่ทำอันนี้เปลี่ยนลูกใหม่เฉยเป็นลูกเปลี่ยนเสือใหม่นะครับผม เพราะว่าลูกมันเบรกแล้วไง ประมาณนี้ทุกคน มาเดี๋ยวมารีวิวให้ดู ว่ามันทำอะไรมาใหม่บ้าง เดี๋ยว เกียร์ไหนวะเนี่ย <laughs> นี่เกียร์ว่างแล้ว พี่หมาเปล่าทุกคน นี่ครับ แต่รถผมอ่ะจะไล่น็อตพอทั้งคันเลยนะคันนี้นะนี่นะ มีแค่เพลาหลังกับเพลากลางที่ผมไม่ใส่เพราะว่า เวลามันกระชากอ่ะทุกคน เวลามันกระชากมันทำให้แบบว่า เพลาตรงนี้เบี้ยวได้นะครับผมเพราะว่ารถมันแรงไงก็รถมันวิ่ง200ครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกเห็นไหมตรงกลางนี่ คือ arm เอางี้กว่าใครใหญ่ผมทำ arm ออกมาขายอีกบ้าง arm ตัวนี้เป็น arm ตัวพิเศษนะครับผมสำหรับใส่ดีมเห็นไหมโช้คมันจะตั้งๆ arm ผมจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเอาจริงผมกล้าพูดเลยไม่เหมือนใครเพราะว่าผมสั่งสเปคผมอ่ะแล้วไม่เหมือนชาวบ้านเขา ถ้าเป็น arm เชงตรงกลางจะเบ้าอย่างงี้ครับ แต่ตัวใหม่นี่เบ้าทุกอัน แต่ส่วนมาก arm ผมไม่มีเบี้ยวนะนอกจากแบบว่าที่เบี้ยวเบี้ยวกันน่ะคือผมสั่งจากที่อื่นให้คือแบบว่าผมรับของคนอื่นมาขายไงทุกคนเพราะว่าผมไม่ได้ลงของใช่ไหมล่ะผมก็ต้องรับของคนอื่นมาขายเงี้ย มันก็เลยแบบ มีเบี้ยวบ้างอะไรบ้างแต่ถ้าเป็น arm ผมที่ผมทำเองจริงๆเลยอ่ะ ไม่มีเบี้ยวครับผมรับประกันเลย นี่ ผมใส่รถเชงผมรถพี่ตุ๊กก็ใส่รถพี่อาร์มก็ใส่รถ ช่างแม็กรถน้องๆที่ทำร้านช่างแม็กใส่เกือบทุกคันนะครับผม arm ผมถ้าใครอยากให้ผมทำ arm ออกมาขายอีกก็ลองคอมเมนต์ไว้ดูนะครับผม นี่เป็น arm ย่นแชมป์นะครับผม นี่ ผมเห็นเขาทำมาขายกันเยอะหรอกไงแล้วผมก็ไม่ค่อยมีเวลาแบบว่ามาโพสมาตอบแชทน้องๆไงที่ผมไม่ได้ตอบอะไม่ใช่ว่าผมหยิ่งหรือผมอะไรนะคนผมไม่มีเวลาจริงแล้วแบบแชทมันเยอะอะผมก็แบบว่าตอบไปหมดอะ นั่นแหละนะโอเค ไปประมาณนี้ทุกคนเนี่ย ส่งนี่เจียยางนะนี่ เจียทำไม เพื่อความสบายใจเฉยครับ ยางก็จะมนๆบางคนถามว่าทำไมยางพี่กลมๆมนๆอย่างงี้ครับคือผมเจียยางแล้วเดี๋ยวมันจะทำเป็นทรงแบบตลอละน่างงก็ดีดีมเชงตลอเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ <laughs> ทำเป็นทรงแบบตลอตลอจักหน่อย ที่สติกเกอร์ครบ <laughs> มันจะได้หล่อๆหน่อยนะทุกคนว่าไหมล่ะ วัยรุ่นโครงแดงแต่ละใบมันก็สูตรแตกต่างกันไปนะครับผม สำหรับรถเชงนะผมใช้ท่ออยู่ประมาณนี้ถามว่า GSK คือท่อใครท่อพี่ก๊อฟสารคามนะครับผมแรงเหมือนกันที่พวกพี่เดชใช่นะครับผมแล้วก็มีท่อโบ้ แล้วก็ท่อ เจมนะครับผมท่อน้องเจมแล้วก็นี่แหละท่อน้องเตอร์นะครับผมประมาณนี้ที่ผมใช้นะครับ